และถ้าพร้อมแล้วไปพบกับตัวจริงของปรัสนีรอบ End Game ในวันนี้กันเลยครับ สวัสดีครับพี่สุครับด้านนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
และปรัสนีรอบ
สวัสดีค่ะ
End Game ของเราในวันนี้คือคุณสุนารีราชสีมา
แม่สวัสดี
พัมกินดูตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นมาก
ค่ะลูก
เออติดตามผลงานพี่สุอยู่ไหม
มากหนูดูน้ำพริกปลาฉลาดนะยำค่ะ
นี่ <laughs> เอาละแล้ววันนี้เรามารู้จักพี่สุนารีกันมากขึ้นดีกว่า
ค่ะ
เส้นทางการเป็นนักร้องของพี่สุนารีเหมือนนักร้องแบบสายประกวดเลยเมื่อก่อนไหมฮะ
ก็เริ่มจากการประกวดเหมือนกันค่ะ
ประกวด
แต่ว่าการประกวดสมัยก่อนมันก็จะเป็นงานวัดงานโรงเรียนตามบ้านงานตามบ้านตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เรียกว่าขึ้นทุกเวทีเลยสำหรับพี่สุ
ก็ส่วนมากก็จะไป เพราะว่ามันได้สมัยก่อนมันไม่ได้เงินรางวัลนะ
อ่า อ่า
จะได้เป็นปลากระปลากระป๋องแป้งยาสีฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของ เออ เออ
เราก็ถือว่าได้ได้ได้ของได้ของเขาช่วยครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชนะเป็นส่วนใหญ่ไหม
ส่วนมากชนะ
ชนะ
<laughs> ไม่ได้คุยนะเนี่ยก็แบบ
เออ เอามันผลงานมันบอกได้ถูกไหม
ไม่ได้ ใช่ค่ะก็กรรมการตัดสินมาแบบนั้นนะอาจารย์
ขึ้นเวทีประกวดครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่ครับพี่สุ
ที่สุดเริ่มประกวดประมาณ ระหว่างเก้าถึงสิบปีนี่แหละ
อ่าประมาณเก้าขวบสิบขวบประมาณนั้น
เก้าสิบขวบสิบขวบประมาณนั้นจ้ะ
อ่าแล้ววันนี้มาเป็น สุนารีราชสีมาได้อย่างไรที่มาที่ไป
ก็ประกวดไปประกวดมาก็จนลามมันถึงเป็นระดับจังหวัดเนี่ยนะคะ พอเสร็จแล้วเขาก็ส่งมารายการของในห้างประจวบจำปาทองสมัยก่อนนะคะ
เออสมัยก่อน
ก็เป็นรายการประกวดทาง
ลูกทุ่งที่แบบยิ่งใหญ่เลยอะเออ
โด่งดังมากนะคะก็มาถึงรอบนั้นน่ะพี่สุเนี่ยได้ที่สอง
ครับ
ได้ที่สองนะคะแล้วก็ตอนนั้นก็มีเหมือนเขาเรียกว่าวงการเขาเรียกเขาเรียกว่าแมวมอง
อืม
นะคะก็คือ อาอาประจวบแสนสุขนะคะไม่คนละประจวบกับจำปาทองนะชื่อจ่าประจวบแสนสุขแกเป็นนายตำรวจนะแต่แกทำงานอยู่กับ
อ่า
ในห้างที่ทำเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือบริษัทนั้นนะคะ
อ่า ครับ
เขาก็มาติดต่อแล้วไปคุยกับพ่อกับแม่ว่าอยากเอามาทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาก็แกแกกับเมียแกไปก็มาไปรับพี่สุมาเป็นลูกบุญธรรมแล้วก็อยู่กับแกมาตั้งแต่
อืม
ตั้งแต่นู่นเลยออกโรงเรียนมาก็มาอยู่
อ่า แล้วใช้เวลานานไหมกว่าจะมาเป็นนักร้องอาชีพ
ก็เริ่มเป็นนักร้องอ่ะบันทึกเพลงชุดแรกน่าจะประมาณปีสองเจ็ด สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดค่ะ
อ๋อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
จ้ะ ใช่ค่ะ
อันนั้นคืออัลบั้มแรก
ใช่ค่ะ
ชื่ออัลบั้ม
ลาโคราช
เป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับ
น่า <laughs> ไม่ดีเลยสมัย
เอาไม่ดี
สมัยก่อนก็คือแบบว่าขายได้หมื่นกว่าม้วนนะคะ
เออ
ค่ะก็เป็นเป็นตลับเนาะสมัยก่อนเป็นคาสเซ็ตนะเนาะ
อ่าแล้วตอนนั้นใช้ชื่อสุนารีราชสีมาหรือยัง
ใช้ค่ะใช้
ใช้แล้ว
สุนารีราชสีมา
อัลบั้มแรกอาจจะยัง feedback อาจจะยังไม่ไม่ได้ประสบความสำเร็จมากนัก
แต่ ตอนประกวดพี่สุก็ใช้ชื่อสุนารีราชสีมาใช่เพราะชื่อนี้เป็นชื่อคือจริงๆอ่ะ
ชื่อชื่อนี้เลย
ชื่อตอนประกวดอยู่โคราชชื่อทิมสอนนาแต่พอเราเริ่มแบบไต่เต้ามาถึงระดับพอจังหวัดแล้วพอมาเป็น
อ่า
ระดับประเทศอะค่ะ ที่โรงละครแห่งชาติเราก็เอ๊ะเราก็อยากเปลี่ยนชื่อให้มันดูเป็นแบบชอบชื่อเพื่อนก็ไปเอาชื่อเพื่อนมาเพื่อนชื่อ
อ่า อ่า อะไรนะอันนี้สุนารีคือชื่อเพื่อนเดี๋ยว
ใช่ใช่ค่ะ
ชอบชื่อเพื่อน
เก๋มาก
ใช่
เอามาเป็นชื่อตัวเอง
เก๋เหรอ
ใช่ความหมายมันดีสุนารีคือผู้หญิงที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเออใช่อ่า
ปิงลี่ยืมชื่อหน่อยเงี้ยเหรอ
แปลมันแปลตรงตัวผู้หญิงที่ดี
ใช่ แต่แต่ชื่อเราชื่อทิมเฉย
อ๋อ
ชื่อเราสั้นเหลือเกิน
ใช่ทอทหารสี่เอ่อ
อ่ะสลีหมอม้าแค่นี้เลย
มอม้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จี ไอ เอ็มเลยอ่ะ
อ๋อ
อ่าแล้วก็เลยเป็นสุนารีราชสีมา
ค่ะใช่ ใช่ตั้งแต่ตอนประกวดนะตั้งแต่ปีนั่นแหละสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่อ่ะ
ครับ ยี่สิบสี่อ่ะ
ยี่สิบสี่
อัลบั้มแรกอาจจะยังไม่ได้แบบโด่งดังมาก
ค่ะ อัลบั้มที่สองก็ยังไม่รู้จักเหมือนกัน
ก็ยังอีก เอาแล้วมาถึงปีไหนที่แบบมีผลงานสร้างชื่อให้พี่สุนารีเลย
อ่าพี่ประมาณอายุอ่าปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าค่ะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
ใช่ค่ะสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าก็สู้มาประมาณสองปีสองปีกว่าประมาณนั่นแหละ
อ่า อ่า
แล้วก็ได้มีโอกาสมามาร้องเพลงกับท้าวยโม
อ่าตรงนี้สักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ได้ได้ค่ะเดี๋ยวนะวอร์มก่อนนะ
อ่าขอวอร์มก่อน
สอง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 เป็นสี่สองสามเป็นหก
เอาเอาเดี๋ยวนะ
ได้เมื่อกี้ว่าแม่ค่ะเมื่อกี้แล้ว
เออเออพี่สุพี่สุวอร์มอยู่ท่องสูตรคูณฮะ
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจ แทบบาทจาโม ที่ลานเติบโต พระพรแม่ย่า ลูกทิ้งแผ่นดินทินอีสานจากมิตรวงวานบ้านป่า เพื่อก้าวเข้ามาเป็นศิลปิน
เพลงนี้เลยที่สร้างชื่อให้กับพี่สุนารี
ก็เหมือนกระเตื้องขึ้นมาณวันนั้นก็เหมือนยังยังไม่โด่งดังเต็มที่ค่ะ
เออ อ่า
แต่มันก็จะมีเพลงชุดอื่นๆเข้ามาที่มันเหมือนกับค้นหาความเป็นตัวเองชัดขึ้นมากขึ้นเอกลักษณ์มากขึ้นอะไรเงี้ยพอเพลงชุดนี้เริ่มขายเป็นล้านๆตลับสมัยนั้นเยอะมาก
โอ้ร้านตลับนี้เยอะมากนะ
คือผ่านล้านล้านตลับเลยมันก็กลายเป็นว่าดึงเพลงเก่าๆของเรากับเท้ายโมขึ้นมากลายเป็นพุ่งพุ่งไปเลย
ดึงดึงกันมาทั้งหมดเลยผลงานทั้งหมดที่ผ่านมา
ใช่ดึงกันมาทั้งหมดเพลงเก่าๆ ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วเพลงนี้ก็ต้องเป็นเพลงที่หลายๆหลายหลายๆเพลงของพี่สุนี่เป็นเพลงประกวดเลยนะนักร้องประกวดสมัยนี้ต้องเอาเพลงนี้ไปร้องเลยโอ้ก็เรียกว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
รู้สึกยังไงครับเอามีคนเอาเพลงเราแบบไปร้องประกวดเลย
ก็ดีใจนะคะที่เพลงเราเป็น เป็นอ่า เด็กๆได้เลือกเพลงเราเพราะว่ามันก็เหมือนแบบเหมือนเวลาเราประกวดสมัยก่อนเราก็เลือกเพลงพี่เป้าเพลงพี่แอ๊วเพลงพี่พึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
ก็เหมือนเป็นครูของเราคนหนึ่ง พอเด็กๆเขาเลือกเพลงเรามันก็เหมือนแบบ ก็เหมือนครูคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจค่ะค่ะ
เอาล่ะแล้ววันนี้จากนักร้องที่ประสบความสำเร็จก้าวมาเป็น commentator ส่งแบบเรียกคอมเมนต์นักร้องรุ่นใหม่ๆเห็นนักร้องรุ่นใหม่ๆสมัยนี้เป็นยังไง
จริงๆแล้วสุว่ามันมันพัฒนาไปไกลมากนะคะ เมื่อก่อนจะมีการแยกเนาะลูกทุ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกทุ่งภาคอีสานโน่นนี่นั่น
อืม
เดี๋ยวนี้มันเหมือนดนตรีไม่มีพรมแดนจริงๆค่ะ
อ่า
นะครับ มันเป็นงานศิลปะชอบเสพแบบไหนชอบแบบไหนมันสามารถผสมผสานกันได้หมดเลยเพราะฉะนั้นดนตรีหรือเพลงของของของบ้านเรามันยังไปอีกไกลโดยเฉพาะการผสมผสานดนตรีพื้นถิ่นนะถือว่ามันเท่มาก
อืม
นะคะ
เรียกว่าวันนี้อะไรที่เป็นไทยๆมันมีความเท่นะมันไม่ใช่ว่าต้องสากลอย่างเดียวเท่านั้นด้วย
ใช่ใช่ค่ะมันมี ใช่ค่ะ
เอาล่ะแล้วปัจจุบันนี้ไลฟ์สไตล์ของพี่สุนารีทำอะไรบ้างยังไง
ก็ นอกจากเป็น commentator รับงานละครงานหนังงานโชว์ทั่วไปนานๆทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะชอบทำสวนปลูกผักโน่นนี่นั่นทำกับคงกับข้าว
อ่า อ่าชอบทำอาหาร
ทำอาหารแจกให้เขาแบ่งปันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมนูแบบ เรียกว่าเมนูเด็ดของพี่สุนารีเลยคือ
โอ้โห
หลายอัน
ถ้าลงมือทำอันไหนก็เด็ดอันนั้นละ
อ่า
น้ำพริกน่ากินมากค่ะ
ต้องถูกต้องถูกต้อง
ภาษา
เด็ดทุกเมนูของพี่
เออเออเด็ดทุกเมนูเคล็ดลับใส่เลยนะ
ใส่ผงชูรสใส่ผงชูรส
<laughs> ไม่ใช่สิมันต้องแบบมีแบบเทคนิคของเรา
แล้วก็น้ำปลาร้า
อ๋อ
ทุกเมนูของพี่อ่ะคือใส่น้ำปลาร้าหมดเลยค่ะ
อ่า
อย่างถึงจะเป็นผัดกะเพราใส่หน่อไม้ดองก็ต้องใส่น้ำปลาร้าแทนน้ำปลา
เอาเหรอ
ต้มปลาก็ใช้น้ำปลาร้า
โหนี่สูตรพิเศษเลยนะเนี่ย
มันจะนัวมากค่ะ
โอ้ว้าว
อ่า
แกงเขียวหวานกะทิที่แบบภาคกลางแกงอะค่ะถ้าพี่สุแกงคือพี่สุใช้น้ำปลาร้า
อืมเอ้ยฟังแล้วแบบอยากเลยอยากลองเลยนะ
แต่มันนัวมากลองเลยค่ะมันนัวจริงๆ
เออเอาล่ะอ่ะมาพูดถึงเรียกว่าแก๊งเพื่อนสนิทหน่อยเขาเรียกแก๊งสามสาวมีใครนะฮะ
ค่ะ เอ่อตักสุไฮ
ตะสุไฮ
ค่ะ
แก๊งนี้เป็นยังไงฮะ
ไม่อยากคบมันเท่าไหร่หรอกไม่อยากคบมันเท่าไหร่หรอก
เวลาผมเจอพี่ตั๊กนะเจอพี่ไฮเนี่ยเขาจะชอบเมาส์พี่สุทำไมอ่ะ
<laughs>
เขาชอบแกล้งพี่สุอ่ะทำไมอ่ะ
ก็ ก็ไม่รู้สิเห็นเราแบบว่าไม่ทันพวกมันมั้ง
เป็นคนพูดน้อยสุดในกลุ่ม
พูดน้อยสุดแต่ว่าทำจริงเวลาสู้มันไม่ไหวก็ใช้แรงอย่างเดียว
อ๋อเราใช้กำลังเข้าสู้
ไม่ กูรู้แล้วว่าทำไมในเทปเนี้ยเป็นกู
ทำไมฮะ
คือเหมือนกันเลยเขาจะเหมือนกัน
เหมือนกันเลย
เน้นใช้กำลังเหรอ
อ๋อใช้กำลังเข้าสู้เพื่อน
ใช่
ใช่
พวกหนูชอบแซวกัดเขา
ๆว่ายังไงนะ
ก็เหมือนนักมวยบ้างอะไรบ้าง
อ๋อเหมือน
เหมือนแม่ตาก็ชอบแกล้งแม่สู่หนูดูตลอดรายการน่ะ
ใช่
ชอบแกล้งตลอดแหละ
ใช่
เออเขาแซว
ปากไม่ทันมันนะไม่ทันไม่ทันตักหรอกแต่ว่า
เออ แต่เร็วๆนี้
จะมีคอนเสิร์ตด้วยกันค่ะ
สาม สามสาวนี้มีคอนเสิร์ตด้วยกัน
ใช่ค่ะสามตัวบนนะคะร้องสุดเสียงเถียงสุดซอยค่ะมันแน่ค่ะ
ความพิเศษของคอนเสิร์ตนี้คือ
น่าดูน่าดู
ก็ อยากให้ทุกคนไปดูคือพวกเราไม่ได้ร้องเพลงแบบเพราะๆแบบเต็มที่เต็มที่กันมายาวนานมันเป็นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของพวกเรา
ฮะทำไมใช้คำนี้
ฮะ
ทำไมเราใช้คำนี้
ครั้งสุดท้ายในวงการดีกว่า
อ๋อ
เออในวงการเพราะว่ามันคือด้วยวัยแล้วอ่ะ
คอนเสิร์ตใหญ่
อ่า
ก็คือห้าสิบอัพกันหมดแล้วนะ
อ่า
ทั้งหมดอ่ะ
เออ
ก็มันเหมือนแบบมันจะไม่ไหวแล้วอ่ะ
ใส่พลังกันเรียกว่าเต็มที่ให้ครั้งสุดท้าย
<laughs> ใช่
เออครั้งสุดท้ายหรือเปล่าต้องไปลุ้นกัน
ค่ะก็
อ่าติดเมื่อไหร่
ก็ฟังเพลงเพราะๆให้หายคิดถึงนะคะแล้วก็สนุกสนานแน่นอนแค่สโลแกนก็บอกร้องสุดเสียงเถียงสุดซอย
อืมแล้วพี่จะเถียงทันเขาไหมพี่สุ
นะคะ ก็ใช้กำลังสุดท้าย <laughs> นะคะวันที่สามสิบสิงหานะคะที่
ใช้กำลัง
ยู โอ บี Live นะคะ M Sphere ค่ะ
อ่า เอ็มสเฟียร์
ใช่ค่ะ
ซื้อบัตรได้ทางไหน
ก็ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะ
อ่าติดตามกันได้เอาล่ะ
ค่ะ
พี่สุเคยนับไหมว่าอยู่วงการมาสักกี่ปีละ
สี่สิบกว่าปี
สี่สิบกว่าปีแล้ว
น่าจะสี่สิบสองหรือสี่สิบสามประมาณนั้น
อ่าประมาณสี่สิบสอง สี่สิบสาม ปีเอาละครับ ฟังข้อมูลจากปรัสนีรอบ End Game ไปครบเรียบร้อยเข้าสู่คำถามรอบ End Game พัมกินคิดว่าคุณสุนารีราชสีมาคนนี้ปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับ
แม่สุ